ทิรันดาพบกับทิรันดา
ทีรันดา
เอลูนมอบพลังให้ข้า
ไปที่เก็บนะครับซินิเตอร์ซิวาน่านี่คือใบคีที่ทำให้เราชนะนะครับ
ข้าจะไม่มีวันหลุดพ้น และเจ้าก็เช่นกัน
ใบนี้เราเก็บได้นะเราหาของนะครับแล้วก็ ใบนี้อาจจะไปหาพวกชิชโลดีกว่านะครับ คือใจสำคัญคือการจั่ว minion นะเพราะเราเนี่ยมี minion ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ defensive หนักๆเนาะ อย่าบอกว่าเป็น deck เดียวกันอ่ะ ชิชโลดีมากนะ coin นี่เราเก็บไว้ลงชิวาน่าอย่างเดียวนะครับ เราไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะเราช้าได้เท่าที่มันช้านะครับ อาจจะต้องใช้ถ้าเป็น Rogue อ่ะพี่ไม่ชัวร์มันเป็น Rogue หรือเปล่านะ เก็บไว้ก่อนละกัน เป็น Rogue จริงด้วยนั่นเป็น Rogue ใบนี้คือดีถูกปะ เหลืองมีดา เธอน่าจะโดนหลับโอ้โหเชี่ยแม่งจัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งแน่นอน อาจจะต้องเอาหาใบมารอนะหาใบมารอ เดี๋ยวมันลำเสร็จใช่ป่ะเราใบแล้วก็แปกแปกเข้าไปนะครับ
อาการจะรุนแรง
มาแล้วมาแล้วหนึ่งรำหนึ่งรำหนึ่งชีวิต เชิญรำไม่พอใจ
อาการจะรุนแรงหน่อยนะ
เชิญคุณลงทันบัญชา ให้สมอุราให้สาแก่ใจ โอเค แต่ถ้าลำไม่ใหญ่มากพี่จะชิวาน่าเลยนะ พี่จะคอยชิวาร่าเลย
อาการจะรุนแรงหน่อยนะ
ลำแบบไม่ถึง10อ่ะแต่น่าจะถึง ถ้า10ถ้าถึง11 12เงี้ย
อาการจะรุนแรงหน่อยนะ
ต้องไอ้นี่แหละ Shadow Step 2ใบไอคอนคอก2ใบคิดว่าจะไม่ถึงเหรอเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
กินได้ใช่ไหม
10 แล้วอ่ะ โอเคไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราก็ฮิวย้อนกลับเนาะ เราสามารถใบ้เฉยๆได้นะใบ้ยิง แล้วก็จากนั้นก็
ยังไงดี
sister โอเค turn นี้เป็น turn พัก turn หน้าเราลงชิวาน่าได้แล้วก็ turn ต่อไปก็เป็นไอ้นี่ turn นี้จะไม่ใหญ่ turn นี้จะไม่เจ็บ turn นี้เราจะโอเคมาก แล้ว turn หน้าเป็น turn แบบลำพะยะค่ะลำพะยะค่ะ โอเคอันนี้ได้
อ้อมกอดของความตายไม่อ่อนโยนหรอก
อ้อมกอดของ Lilight น่ะไม่อ่อนโยนหรอกนะฮิวเลยฮิวเลยเอาตัวรอด <laughs> ฮิวเลย30กูไม่ตายแน่นอน มะงือ นิมิตแห่ง Lilight เรียบร้อยยาแดงไปดิ โดนยาแดงป้ายปากไปเรียบร้อยชิวาน่าลาก่อย เธอหน้าก็ไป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 แล้วก็หา ไปไปฮิวหา โอ้ปาดตัวเองด้วยรีบจัง ไม่ปัญหาฮิวเต็มอยู่แล้วฮิวเต็มอยู่แล้วพ่อหนุ่ม ได้ทั้งวันแต่ว่าเราต้องไวนะเราต้องเล่นไวๆนะเข้า turn ปุ๊บเราไปเลยนะมันกดแล้วไป อะไรวะเนี่ย ลามลามลามยับยับลามยับยับ ไม่ต้องเก็บนะเก็บดองไว้เก็บดองไว้
นี่หน่อย
โอ้ยไม่ทันโว้ยโอ้กว่าเอฟเฟกต์จะขึ้น <laughs> กว่าเอฟเฟกต์พ่อหนุ่มจะขึ้น ไม่เป็นไร ไม่ <laughs> เป็นไรเท่าไหร่เท่านั้นเท่าไหร่เท่านั้น อย่างนี้สามเหลืองฮะอันนี้เรียกว่าสามเหลืองนะครับสามเหลืองนี่เราก็จะได้เท่าไหร่สามเหลืองนี่ก็ได้3ต่อนะครับ เด็กอาจารย์ไม่รู้จักสามเหลืองนะครับแต่ไม่เป็นไรถือว่าไพ่ใหญ่ละกันสามเหลือง โอ้โหลามกันกระดุกกระดิก ลำแบบจักกระดุกจักกระดิกอยู่อย่างนั้น เธอน่าจะลงมีดา เพราะว่าอะไรนะเพราะว่ามีดาก็คือมาดีนั่นเอง ทีนี้เราเจ็บได้อีกสักหน่อยหนึ่งนะ
การ์ดเต็มมือข้าแล้ว
โอ้ก็ลงมีดาก่อนมีดา
วางใจเถอะเด็กน้อย เจ้าปลอดภัยแล้ว
หามา ยิงครับผม ยิงครับผมผ่านครับผม อันนี้เก็บสะสมนะเก็บสะสมแต้มเป็นแบบบัตรสะสมนะบัตรสะสมแต้มพอครบ3เมื่อไหร่เราจะล้ำได้อีกรอบหนึ่งนะครับ
เอามันให้หมด กองวินต้องพินาศ
โอเคไม่ปัญหาไม่ปัญหาเรื่องมีดานะครับมีดาจะปลอดทำให้เราได้นะครับเพราะว่า เราต้องวางใจนะครับเพราะว่าเราปลอดภัยแล้ว แม่งสับเหลือง สับเป็นสับเยี่ยวเลยไม่เป็นปัญหาถ้าตัวเนี้ย attack ไม่ถึง 30ก็ไม่มีปัญหากับเรานะครับ
ดื่มสอง แล้วพรุ่งนี้ค่อยคุยกัน
โอเคเราดูดตูดได้เราดูดตูดไปยังดูดตูดไปแล้วโอ้โหช้าๆหน่อย โอ้โหแม่งกะเรากะเอาตายอ่ะ ต้องเหลืองเลยนะต้องจัดเหลืองเลยนะครับ จัดเหลือง <laughs> จัดเหลือง มันอาจจะแห้งๆหน่อยแต่ว่ามันจะดีกับเราในระยะยาวนะครับแน่นอนเชื่อพี่ อ๋อมีฮิวอ่ะ มีฮิวนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้นะ ต้องเล่นการ์ดที่ขโมยมาจากโอเคเอาอันนี้ โอ้โหแม่งจัดยาแดงเบิ่มๆให้เราด้วยนะ แอสเลอร์ โทษทีโทษทีโทษทีพี่มันผิวไอ้น้องเรามันกระดูกคนละเบอร์พ่อหนุ่ม เรามันคนละเบอร์พี่น้อง อุ้ย ลืมไปแอสเลอร์ไม่ได้ ชิบหายแล้วไม่เป็นไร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  ห้ามลง minion drop 2นะเพราะว่า อะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันจะชุบไม่โดนเหลืองมันจะชุบเป็นเอสเลอร์อย่างเดียว อะไรเรามีดาอยู่
พรสวรรค์ด้านน้ำแข็งคุ้มครองเรา
เชี่ยมันคุ้มครองแล้วว่ะเธอน่ารับอีก16เจ็บนะเนี่ย อ้าวจะชนะกลายเป็นแพ้เฉย เราฮิว5ได้ เราฮิว5ตรงนี้ได้ถูกป่ะเราฮิว5ตรงนี้แล้วปาดแล้วก็ขึ้นเกราะได้
อยากรู้ว่าดวงดาวจะบอกอะไร
จริงๆเราอยากจะลงมีดานะ มีดาก็ได้นะหรือจะเล่นอันนี้เกาะ16อันนี้แหละ
พรสวรรค์ด้านน้ำแข็งคุ้มครองเราแล้ว
เต็ม curve เต็มข้อไป <laughs> ลำเขินๆมันชนะเสร็จหมดแล้วเท่ากับเรารับแค่16 turn นี้ แล้วเราก็จะรอดยังไงล่ะ เดี๋ยว
พรสวรรค์ด้านไฟเสริมพลังให้เรา
เราจะรอดจากอะไรตอนนี้
เชื่อในสิ่ง
โอเคโอเคของเขาหมดแล้วของหมดแล้วใจเย็นไม่มีทาโร่เจ็บไม่มีอะไรแล้วเรียกว่าไม่มีส้นตีนอะไรแล้วนะครับ โอเค Let's say เราสามารถเรียกมีดามาคุยได้นะ เราเปิดซองก่อนเปิดซองเราไม่ต้องเล่นแบบนี้ก็ได้นะเราเปิดซองก่อนเปิดซอง ขุดออกมาแม่งโง่แน่เลย ขอแบบเหลืองๆได้ไหมเหลืองๆ โอเคอยู่เปิดไปก็เปิดซองได้อีกทีนึง ถ้างี้เราจะสามารถเปิดซองได้อีกทีนึง มีเดทโอสบายอย่างงี้สบายมือตะดือโบเรียกว่าเปิดซองลองเด็กดูตูดก่อนดู ตูดก่อนทีนึง
รีบหน่อย
แล้วเดทไป แล้วก็ขุดมีดามา แล้วก็เททีนึง แล้วก็ฮิวก็ให้อันนี้ต้อง undead ตายปะ ถ้าค่าไล่เป็นหนึ่งถ้ามี undead ฝ่ายคุณตาย แล้ว เราไม่มี undead อะดิ ไม่เป็นไรเรามีดาแสงบริสุทธิ์อยู่แสงบริสุทธิ์ แต่การ์ดได้หมดแล้วนี่ เรียบร้อยนายก็สู้เราไม่ได้เพราะเราสายรำยังไงล่ะอุ้ย อุ้ย มันจะทุ่มเทด้วยชีวิตแล้วว่ะ ไม่เป็นไรเรามีมีดาอีก800ล้านตัว เราสามารถเรียกมีดามาได้อีก800ล้านตัวนะครับไม่มีปัญหาตรงนี้ คือเลือดเต็มตลอดอ่ะ24ชั่วโมง ปลาสองออ่ะแล้วก็ค่าเหลืองตัวใบหนึ่ง
การ์ดข้าใกล้จะหมด
โอเค มีดาบใบหนึ่งอ่ะ มีดาบโง่ๆใบหนึ่งกับใบนี้ใบสุดท้าย อ๋อใช่เอาไปดาบโง่สองใบไปดาบโง่สองใบ เรียบร้อยไม่เป็นปัญหาไม่เป็นปัญหา โอเคเราเปิดซองลองเด็กก่อนนะครับเปิดซองลองเด็กเปิดซองลองเด็ก อันนี้ดีกว่าว่ามีดาโง่ๆไปเลยหรือจะเหลืองเหลืองก็ได้นะเหลืองถ้าเราได้ไปนี้เหลืองก็คือยาวถูกไหม เปิดซองลองเด็กเปิดซองลองเด็ก จั่วไหม ใบจั่วเดทมันไม่มีอะไรแล้วอะจั่วดีกว่า เปิดซองลองเด็กเปิดซองลองเด็ก ได้แอสเซเลอร์จนได้ ไม่มีอะไรดีเลย โยนไปเลยแล้วกันนะครับ
อย่ากลัว
เทไปแล้วกันเทไปแล้วกันหิวให้ด้วยหิวให้ด้วยนี่เป็นไงคนดีป่ะ
การหมดแล้ว
โอเคเขาหมดแล้วหมดแล้วทำอะไรไม่ได้ ทำ <laughs> อะไรไม่ได้รอรับชะตากรรมอย่างเดียว ยอมเถอะพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะพ่อหนุ่ม อะไรก็ไม่รู้อีกใบหนึ่งอ่ะ โอ้ช้าๆหน่อย ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาด้านการเปิดซองลองเด็กของเรา โอเค จริงๆเล่นพรสวรรค์ได้นะ พรสวรรค์ไปเลยจบๆปะ เขาไม่เหลือการแล้วอะ
อย่ากลัว
ฮิวให้มีดาแล้วกันเพราะว่ามีดาของเราก็คือมาดีนั่นเอง นายต้องยิง6ประมาณ 7-8 รอบอะ นายต้องกดยิง6ทุกเทิร์นอะนายถึงชนะเราได้อะ นายไม่ยอมเหรอ
พอแล้วกินข้าวดีกว่า
นายไม่ยอมจริงเหรอ สายรำของเราเป็นไงล่ะ <laughs>